สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบค่ะพี่น้อง วันนี้โรสสิพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ มาเด้อค่ะ กินแซ่บๆนำกันใส่ลูกชิ้นหลายๆ กะสิมีอันพริกจี่ค่ะพี่น้อง พริกเขียวจี่ จิ้มกับกะปิ เห็นนั่นเบิ่งคลิปถ้าเจ้ากินแล้ว เพิ่นกินเป็นตาแซ่บไหมค่ะ อยากซั่นเด้ ก็มากินลองเบิ่งกันนะ พาพี่พาน้องกินก๋วยเตี๋ยวคือจั่งถ้าเจ้ากันน่ะซั่นเด้ มาเด้อค่ะ อันก่อนสิพาพี่น้องมากินกะ อย่าลืมนะค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องแม่โรสพาแซบให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะ ให้กำลังใจช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้โรสแหน่ค่ะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งซื่อๆกะบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามให้โรสแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาค่ะ ยาว ใส่มีพริกเผาแล้วกันถั่วป่นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอันสูตรโบราณ สูตรโบราณอีหลีเลยเด้อค่ะ แซ่บแหม คือจั่งสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะพี่น้อง สมัยอันเป็นเด็กน้อยอันซื้อกินอยู่ในโรงเรียนจั่งซี้นะ จั่งซั้นล่ะค่ะ เพราะว่าหากินยากเด้ก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ สูตรโบราณนี่ มีเลือด มีไก่ เป็นไก่ฉีกค่ะ โอ้ย ฟง มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มากินแซ่บๆนำกัน กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯ มีหยังกินก็กินไปละค่ะ พริกจี่ค่ะ พริกอัน พริกอิหยังเกาะ สิว่าพริกอันนั่นก็ว่าได้เด้ พริกขี้หนูบ่พี่น้อง เป็นถ้าเจ้ากินนั่น แต่มันหน่วยใหญ่เนาะ รสมีแต่หน่วยน้อยๆ แล้วก็จี่หน่วยน้อยๆ ล่ะค่ะกิน แซ่บพี่น้อง น่ะ very good เลย
Very good เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณใช่ไหม
ค่ะ
เอามาจากไหนแม่ไม่ได้หวานไม่ใช่เหรอ ทำไมพริกต้องเป็นสีแบบเนี้ยสีเขียวไม่เคยเห็นเลย
พริกอ่อนค่ะ
พริกอ่อน
ค่ะ
แล้วพริกสีแดงมันเป็นพริกอะไรอ่ะ
พริกสุก
พริกสุด
พริกสุก
พริกสูตร
ค่ะ
รู้ว่าพริกสุด
สุกค่ะไม่ใช่สุดค่ะลูกสุก
สูตร
มาเด้อค่ะพี่น้อง
กินเหมือนมาม่าเลยเหรอ น่ากินไหม
น่ากินกินไหมล่ะ
ไม่กินเผ็ด
เผ็ดรอโตก่อนเนาะ แซ่บค่ะ ไปแล้วเหรอคะ <laughs> ไปเข้าไปในห้องนะ ไปแล้วพี่น้อง มาซองมึง เลือดไก่ ยังมีแต่เกี๊ยวค่ะ ใส่พริกเผาน้ำนิดนึงค่ะ ค่อยแซ่บ พริกอันนี้ กินเมื่อกี้ก็แซ่บได้พี่น้อง แต่ว่าปกติเราก็จะกินแบบกินสดๆไหม จิ้มกับกะปิเลย กินกับข้าว นี่เบิ่งเขาเจ้ากินก็ เป็นตาแซ่บนะเราก็เลย เอามาลองจี อยากกินน้ำเพลินหน่อยไหมคะ <laughs> เหม็น ไปเข้าห้องนะคะ ปิดเบาๆนะลูกประตูอะ เหม็นกะปิพี่น้องไปแล้ว <laughs> ไปค่ะไปห้องไป ไป
เดี๋ยวจะอ้วน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะไปอยู่กับพ่อนะคะ ไป
มีเลือดด้วยเหรอ
ไม่ใช่พริกค่ะ
พริก เลือดไงก็เลือดสีน้ำตาลอ่ะ
ไป อ๋อใช่ใช่ก้อนเลือด ไป
แล้วมีดูสีด้วยใช่ไหม
ค่ะไปอยู่ในห้องนะไปดูทีวีไป สวัสดีค่ะป้าป้านานาก่อน สวัสดีค่ะไม่เห็นนั่งลงก่อน <laughs> ไปดูไปเหม็นกะปิใช่ไหม
เขาโดนกะปิเลย
มันเหม็นไปเลยลูกไป แม่หอม ไปทางนี้ไปทางนี้ <laughs> ปิดเบาๆนะลูก แวะพะนะเหม็นกะปิ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เด็กหน่อยนะคะบ่ฮู้จักหยังดอก หาแบบว่า บ่ถูกใจ ผู้ชมบางคนค่ะ ผู้บ่มักเด็กน้อยก็ได้ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็อยากมาเบิ่งนะคะพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเอ้ย เครื่องพริกป่น เครื่องพริกเผา เครื่องพริกป่น เครื่องพริกจี บ่เผ็ดก็ให้มันหูไปเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งซะแล้ว พริกอ่อนนี่คันหั่นหน่วยแก่สิเผ็ดปานใด ขนาดอ่อนยังเผ็ดส่ำนี่ล่ะ พี่น้อง พี่น้อง พริกหวาน <laughs> ตอนเป็นเด็กน้อย พอ เว้าเรื่องบักพริกหวานเนาะพี่น้อง คือพ่อสมัยเป็นเด็กน้อยนะ พ่อกับอ้าย เพิ่นว่า โรสกินแบบบักพริกหวาน หวานหวานได้อ้าย ลองซิมแล้วว่าซั่น ผู้อ้ายว่า มักย่องน่ะนะ ผู้พ่อก็ว่า ลูกก็เลยถามพ่อว่า มันหวานอีหลีบ่พ่อ พ่อว่าซั่น พ่อก็ว่าหวาน ถามแม่ว่าบ่หวานบ่ หวานว่าซั่น มักย่องเนาะ นำเอาซะแล้วค่ะ เคิ่งหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย เสือบ่บาดนี้ให้ <laughs> อันหน่วยมันส่ำนิ้วก้อยเฮาน่ะนะค่ะ มันหน่วยยาวๆเนาะ บักพริกหลอบ้านเฮาเนาะ บักพริกอิหยัง ก็ยังบักพริกชี้ฟ้าบ่ พริกหลอหน่วยอ่อนๆไหมค่ะ แต่ว่าคันกินซุมื้อนี้ก็สิบ่เผ็ดดอก กัดแล้วหาน้ำนำก็บ่ทันให้ เผ็ด เพิ่นย่องว่าเก่งแฮงมักแฮงอยากกินให้เพิ่นเบิ่งบัดเนาะ กัดซะแถมให้ซั่นเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าความเก่า <laughs> สมัยเป็นเด็กน้อย นั่งกินข้าวร่วมกันไหมคะ มีพ่อมีแม่มีอ้ายเนาะ แล้วก็รถไหม ครอบครัวเรามีอยู่สี่คน ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้พ่อบ่อยู่ละ เพิ่น เราเสียไปโดนละพี่น้อง พอมาแล้วก็คิดฮอดเนาะ <laughs> เผ็ดได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เผ็ดนำบักพริกเหรอบางช่วง บักพริกเหรอ พริกเผาไหม บักพริกจี่ มันพริกเผา เผ็ดเด้อพี่น้อง ขออีกสักสามหน่วย เล็กแต่แจ๋วนะคะเนี่ย หน่อยแต่เผ็ดด้วยค่ะ ที่บอกให้ แซ่บ เผ็ดก็เผ็ดแซ่บแซ่บ เบิดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โรสเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะพี่น้อง1ไลค์1แชร์1ติดตาม ก็เป็นกำลังใจที่ดีล่ะค่ะ ยังไม่ได้ติดตามแบบว่า เบิ่งซะก่อนถูกใจก็กดไลค์ให้แน่ก็ได้ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ติดตามให้นำแน่แห่งดีค่ะพี่น้อง ส่วนผู้ใดที่แบบว่าบ่มักอะกดบ่ถูกใจก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์เด้อล่ะ บ่ถูกใจอีหยังสิได้ฮู้พี่น้องสิปรับปรุงให้มันถูกอกถูกใจทุกพี่น้องสุผู้ทุกคนนะคะ เอาละค่ะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะพ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้โรสเด้อค่ะสวัสดีค่ะ